สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะครับกับคลิปวิดีโอการสอนนะครับกับ Aksorn on learn นะครับ วันนี้นะครับครูพี่ไก่นะครับก็จะมาสอนนักเรียนต่อนะครับ ในเรื่องของการบวกจำนวนสองจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสนนะครับสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะครับให้นักเรียนนะครับเตรียมหนังสือนะครับอุปกรณ์การเรียนนะครับ สมุดจดนะครับให้พร้อมนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราจะได้เริ่มคลิปการสอนกันนะครับนะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ในเรื่องของการบวกจำนวนสองจำนวนนะครับที่มีผลบวกไม่เกิน หนึ่งแสน ใช่ไหมครับคราวที่แล้วเราเรียนไปแล้วว่านะครับในคลิปที่แล้วนะครับเราเรียนเรื่องการบวกที่ไม่มีการทดนะครับ ต่อไปนะครับให้นักเรียนลองเปิดหนังสือนะครับหน้าที่ สามสิบหกนะครับ เราจะมาเรียนกันเกี่ยวกับเรื่องการบวกที่มีการทดนะครับ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่านะครับการบวกนะครับเป็นเรื่องที่นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในชีวิตประจำวันอยู่บ่อยครั้งใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์ของการซื้อขายสินค้านะครับ หรือสถานการณ์ที่นักเรียนได้ สินสินค้าหรือว่า อุปกรณ์ของเล่นต่างๆนะครับอุปกรณ์การเรียนต่างๆนะครับที่เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นใช่ไหมครับถ้านักเรียนอยากรู้ว่ามันมีจำนวนเพิ่มขึ้นเท่าเพิ่มขึ้นมาเป็นเท่าไหร่นะครับหรือรวมทั้งหมดว่านักเรียนมีสิ่งของเท่าไหร่นะครับนักเรียนก็ต้องใช้การบวกเพิ่มใช่ไหมครับ กับสถานการณ์นะครับในหน้าที่สามสิบหกนะครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับเป็นสถานการณ์เกี่ยวกับระยะทางในการปั่นจักรยานนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งปั่นได้ระยะทางเท่านี้สัปดาห์ที่สองปั่นได้ระยะทางที่นี้ แล้วถ้าเกิดอยากรู้ว่าเราปั่นได้ทั้งหมด เป็นระยะทางเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราก็ต้องใช้การบวกเข้ามาช่วยใช่ไหมครับนักเรียน อ่านะครับนักเรียนลองดูนะครับ สมมุติว่านะครับ จากสถานการณ์การปั่นจักรยานที่กล่าวถึงนะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งแพรวปั่นจักรยานมีระยะทางสะสม สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ เมตร สัปดาห์ที่สองนะครับแพรวปั่นจักรยานมีระยะทางสะสมเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ เมตรนะครับ โจทย์ถามว่าแพรวปั่นจักรยานมีระยะทางสะสมรวมกันเท่ากับเท่าใดนะครับ ข้อนี้นะครับสังเกตว่านะครับ เราจะต้อง เอาระยะทางมารวมกันใช่ไหมครับตาม สิ่งที่โจทย์ถามนะครับ ก็เลยเขียนประโยคสัญลักษณ์ออกมาได้เป็น สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับบวกด้วย สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่ใช่ไหมครับนี่คือประโยคสัญลักษณ์ ซึ่ง เราจะนำนะครับประโยคสัญลักษณ์เนี่ยครับมาเขียนนะครับแสดงเป็นรูปภาพได้ดังนี้นะครับ จากประโยคสัญลักษณ์นะครับ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับบวกด้วย สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ เท่ากับเท่าไหร่เราจะนำมาเขียนเป็น รูปภาพนะครับเพื่อแสดง การบวกนะครับของจำนวนนี้นะครับ วิธีทำนะครับครูจะเอา สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับมาเขียนเป็นรูปภาพแสดงก่อนนะครับจะเขียนให้อยู่ในรูปของบาร์โมเดลนะครับหรือครูจะเรียกว่าแท่งของจำนวนนะครับ นักเรียนจะสังเกตนะครับ ในบาร์ของหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยของ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ไม่มีใช่ไหมครับเราก็จะไม่ใส่ตัวบาร์หรือตัวแท่งอะไรลงไปนะครับ พอมาดูในหลักสิบ ก็คือมีเลขแปดใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นบาร์ในหลักสิบนะครับก็จะมีทั้งหมด แปดบาร์ครับก็เลยจะมีบาร์เลขสิบนะครับแปดบาร์นะครับ บาร์ในหลักร้อยนะครับ ก็จะมีหนึ่งบาร์ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับในหลักพันเป็นเลขสองนะครับเพราะฉะนั้นบาร์ในหลักพันก็จะมีสองบาร์นะครับ ในทำนองเดียวกันนะครับ สามพันสองร้อยยี่สิบสี่ นะครับนำมาเขียนเป็นบาร์ได้ดังนี้ครับ บาร์ในหลักหน่วยนะครับก็จะมีสี่บาร์นะครับบาร์ในหลักสิบก็จะมีสองบาร์นะครับบาร์ในหลักร้อยก็มีสองบาร์นะครับและบาร์ในหลักพันก็จะมีทั้งหมดสามบาร์นะครับจากนั้นเราจะเอารูปภาพนะครับมารวมกันนะครับ ก็จะรวมกันได้ดังนี้นะครับเวลารวมกันเรารวมจากหลักหน่วยก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่าบาร์ในหลักหน่วยรวมกันจะได้สี่บาร์นะครับ บาร์ในหลักสิบนะครับรวมกันได้สิบบาร์พอดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราเอาบาร์แต่ละบาร์มารวมกันครับจะได้หนึ่งร้อยใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพอรวมได้เป็นบาร์หนึ่งร้อย เราก็ต้องเอาบาร์หนึ่งร้อยไปรวมกันที่หลักร้อยนะครับ ตามเส้นประสีแดงเห็นไหมครับเราจะยกบาร์ ที่อยู่ในหลักสิบทั้งหมดสิบบาร์ครับที่รวมกันได้หนึ่งร้อยเนี่ยไปอยู่ในบาร์ของหลักหนึ่งร้อยเลยนะครับไปอยู่ในบาร์ร้อยเลยนะครับ ก็จะได้เป็นนะครับทั้งหมดกี่บาร์ครับ เอาบาร์ในหลักร้อยรวมกันก็จะได้ทั้งหมดนะครับสี่บาร์นั่นเองนะครับ ส่วนบาร์ในหลักพันนะครับจะรวมได้ทั้งหมด ห้าบาร์ครับ ซึ่งจากตรงนี้นะครับถ้าเรานำมาเขียนนะครับในรูปของการแสดงวิธีทำในแนวตั้งนะครับก็จะได้ว่าในหลักหน่วยใช่ไหมครับ เราก็จะเอาเลขศูนย์นะครับ มาบวกกับเลขสี่นะครับก็จะได้สี่ใช่ไหมครับเท่ากับจำนวนบาร์ที่เรารวมได้เมื่อกี้เลยนะครับ ส่วน ขั้นที่สองนะครับเราจะบวกในหลักสิบนะครับ ก็จะเอาแปดนะครับมาบวกกับสองนะครับ พอแปดบวกสองจะได้สิบใช่ไหมครับตรงนี้นะครับ ถ้าเราดูจากภาพนะครับประกอบไปด้วยก็จะได้ใส่เลขศูนย์ใช่ไหมครับเพราะว่าเรายก บาร์ที่รวมกันได้หนึ่งร้อยเนี่ยไป รวมกันอยู่ในบาร์หลักร้อยใช่ไหมครับก็เลยเป็นใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับคราวนี้พอทดแล้วนะครับเราก็จะเอาหลักร้อยมารวมกันนะครับ หนึ่งบวกสองได้สามใช่ไหมครับมีตัวทดหนึ่งนะครับเราเรียกตัวทดนะครับ รวมกันก็จะเป็นสี่นั่นเองนะครับจากนั้นนะครับเราก็จะเอาเลข ในหลัก พันมารวมกันอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ สองบวกสามก็จะเป็นห้าครับ ก็จะได้คำตอบนะครับตรงกับรูปภาพนะครับที่แสดงนะครับเป็น ห้าพันสี่ร้อยสี่ นะครับ ดังนั้นนะครับจะสรุปได้ว่าแพรวนะครับปั่นจักรยานมีระยะทางสะสมรวมกันเท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยสี่ นะครับเมตร สถานการณ์ต่อไปนะครับ ที่เกี่ยวข้องกับการบวกที่มีการทดนะครับนักเรียน โจทย์ให้สถานการณ์มาว่าในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดนะครับมีจำนวนผู้สูงอายุในจังหวัดหนองคายดังนี้ ผู้สูงอายุเพศหญิงนะครับมีจำนวน สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม คน ผู้สูงอายุเพศชายนะครับมีจำนวน สามหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า คนนะครับ โจทย์ถามว่านะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีจำนวนผู้สูงอายุในจังหวัดหนองคายทั้งหมดกี่คนนะครับจะเห็นว่ามีคำว่าทั้งหมดใช่ไหมครับแสดงว่าเราต้องเอาจำนวนของผู้สูงอายุเพศหญิงกับจำนวนผู้สูงอายุเพศชายมารวมกันนะครับ ดังนั้นก็จะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์นะครับได้นะครับ ได้เป็นนะครับ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม นะครับบวกด้วย สามหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า นะครับเท่าไหร่นะครับ จากนั้นนะครับเมื่อเรานำมาเขียนเป็นบาร์โมเดลนะครับ ก็จะได้ว่านะครับ ตัวเลขนะครับ ในหลักหน่วยก่อนนะครับเป็นเลขสามนะครับแสดงว่าบาร์บาร์ในหลักหน่วยก็ต้องมีสามบาร์ใช่ไหมครับ ตัวเลขในหลักสิบนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับบาร์ในหลักสิบก็มีหนึ่งบาร์นะครับ ตัวเลขนะครับ ในหลักร้อยนะครับเป็นเลขห้านะครับจำนวนบาร์ก็เลยมีห้าบาร์นะครับ ตัวเลขนะครับในหลักพันนะครับเป็นเลขหนึ่งก็เลย มีบาร์ หนึ่งพันหนึ่ง บาร์นะครับแล้วก็ตัวเลขในหลักหมื่นนะครับเป็นเลขสี่นะครับก็เลยมีบาร์ จำนวนสี่บาร์ใช่ไหมครับสำหรับจำนวนของ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม นะครับต่อไป สามหมื่นห้าพันเจ็ดสิบเก้า ก็ทำในลักษณะเดียวกันครับในหลักหน่วยนะครับก็ต้องมีบาร์เก้า เก้าบาร์นะครับ หลักสิบ เจ็ดบาร์นะครับ หลักร้อยไม่มีนะครับก็ไม่ต้องมีสักบาร์นะครับไม่ต้องวาดรูป ต่อไปนะครับ หลักพันก็ต้องเป็นห้าบาร์ใช่ไหมครับและหลักหมื่นก็ต้องมี บาร์ทั้งหมดสามบาร์นะครับ จากรูปภาพแล้วก็นำมารวมกันนะครับโดยรวมบาร์ในหลักหน่วยก่อนนะครับ ก็จะได้ออกมานะครับดังนี้ พอรวมแล้วนะครับจะเห็นได้ว่านะครับจะรวมได้ทั้งหมดนะครับ หลักหน่วยรวมได้สิบสองบาร์ใช่ไหมครับเฉพาะตรงบาร์ที่รวมกันได้สิบนะครับเราก็ต้องเอาไปเขียนอยู่ในอีกหลักถัดไปใช่ไหมครับก็คือหลักสิบนะครับก็เลยเขียนเป็น เส้นปะแล้วก็โยงไปที่ บาร์ในหลักสิบนะครับ จากนั้นเราค่อยรวม บาร์ที่อยู่ในหลักสิบนะครับก็จะได้ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมดเก้าบาร์ใช่ไหมครับนักเรียน ทั้งหมดเก้าบาร์นะครับจากนั้นเราก็รวมบาร์ในหลักร้อยนะครับก็จะได้ห้าบาร์นะครับ รวมบาร์ในหลักพันนะครับ ก็จะได้ทั้งหมดหกบาร์ใช่ไหมครับ และก็รวมบาร์ในหลักหมื่นนะครับก็จะได้ทั้งหมด จำนวนเจ็ดบาร์นะครับ ซึ่งถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับตามรูปภาพนะครับที่เราเห็นครับคำตอบที่รวมกันก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับนักเรียน รวมกันคำตอบจะได้เป็นนะครับ เจ็ดหมื่นหกพัน ห้าร้อย เก้าสิบสอง นะครับนักเรียน ตามรูปภาพที่ปรากฏครับผม ซึ่งจากตรงนี้นะครับ ถ้าเรานำมาแสดงเป็นวิธีทำในแนวตั้งนะครับ ก็คือการบวกในหลักหน่วยก่อนนะครับ สามบวกเก้านะครับจะได้สิบสองใช่ไหมครับเราก็เลยใส่เลขสองนะครับแล้วก็ ทดหนึ่งนะครับ ทดหนึ่งขึ้นไป นะครับในหลักสิบ จากนั้นนะครับก็จะบวกต่อในหลักสิบนะครับหนึ่งบวกเจ็ดได้แปดนะครับทดอีกหนึ่งก็เลยได้เก้านะครับนักเรียน แล้วก็จะบวกในหลักถัดไปก็คือหลักร้อยนะครับ ห้าบวกศูนย์ก็เลยได้ห้านะครับ จากนั้นเราก็จะบวกนะครับต่อไปในหลักพันนะครับ หนึ่งบวกห้าก็ได้หกนะครับ และสุดท้ายนะครับ ก็บวกในหลักหมื่นนะครับสี่บวกสามได้เจ็ดคำตอบที่ได้ก็คือ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง นะครับตรงกันกับภาพที่เรา ได้แสดงให้นักเรียนเห็นเมื่อกี้เลยนะครับ สรุปนะครับดังนั้นนะครับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดมีจำนวนผู้สูงอายุในจังหวัดหนองคายทั้งหมด เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง คน นี่นะครับ จากตรงนี้นะครับครูอยากให้นักเรียนลองทำความเข้าใจเกี่ยวกับวิธีการนะครับในการ บวกตัวเลขที่มีการทดนะครับจากคลิปวิดีโอนะครับขอให้นักเรียนใช้เวลาในการรับชมเลยครับ ครับหลังจากนักเรียนรับชมนะครับ คลิปแสดงการบวกที่มีการทดไปแล้วนะครับ อยากให้นักเรียนนะครับลองเปิดหนังสือนะครับในหน้าที่ สี่สิบ ครับนักเรียน ก็จะมีตัวอย่างนะครับในการบวก โดยการแสดงวิธีทำในแนวตั้งนะครับ อยากให้นักเรียนลองมาคิดตามนะครับดูหนังสือไปด้วยนะครับแล้วก็ดู คลิปการสอนไปด้วยนะครับว่า โจทย์แต่ละข้อนะครับตัวอย่างแต่ละข้อเขามีวิธีการในการทำยังไงนะครับ ตัวอย่างแรกนะครับหาผลบวกของ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยสามสิบแปด นะครับบวกด้วย สามพันสี่ร้อยสี่ ครับ เราก็ต้องเริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมครับก็จะเป็นแปดบวกสี่นะครับ แปดบวกสี่จะได้สิบสองใช่ไหมครับก็ใส่สองทดหนึ่งนะครับในหลักสิบนะครับ สามทดหนึ่งนะครับ บวกศูนย์นะครับมีค่าเป็นสี่ใช่ไหมครับ ต่อไปนะครับในหลักถัดไปที่เราต้องบวกก็คือ หลักร้อยใช่ไหมครับเก้าบวกสี่ครับได้สิบสามนะครับก็ต้องใส่สามนะครับแล้วก็ทดหนึ่งในหลักพันใช่ไหมครับ ห้าบวกสามเป็นแปดทดอีกหนึ่งก็เลยรวมกันเป็นเก้าใช่ไหมครับจากนั้นนะครับในหลักหมื่นก็จะได้ห้าบวกศูนย์นะครับก็เป็นห้านะครับ หรือดึงห้าลงมาครับเพราะว่าตรง สามพันสี่ร้อยสี่ นะครับในหลักหมื่นไม่มีใช่ไหมครับในหลักหมื่นไม่มีมีค่าเป็นศูนย์ก็ เอาห้าบวกศูนย์ก็ได้หรือดึงห้าลงมาเลยก็ได้นะครับ ข้อนี้ก็จะตอบ ห้าหมื่นเก้าพันสามร้อยสี่สิบสอง ครับ ต่อไปนะครับตัวอย่างที่สี่นะครับหาผลบวกของ สองหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด บวกด้วย สามหมื่นห้าพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ นำมารวมกันในหลักหน่วยหนึ่งบวกศูนย์ได้ศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับ ในหลักสิบนะครับแปดบวกเก้าได้สิบเจ็ดใช่ไหมครับใส่เจ็ดทดหนึ่งในหลักถัดไปก็คือหลักร้อยนะครับ หกบวกหกได้สิบสองใช่ไหมครับทดอีกหนึ่งก็จะต้องเป็นสิบสามนะครับใส่สามทดหนึ่งในหลักพันนะครับ ก็จะได้เป็นห้าบวกห้าเป็นสิบครับทดหนึ่งก็เป็นสิบเอ็ดนะครับใส่หนึ่งทดหนึ่งในหลักหมื่นนะครับ สองบวกสามได้ห้านะครับ ทดหนึ่งก็เป็นหกใช่ไหมครับ ข้อนี้ก็ตอบ หกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ตัวอย่างถัดไปนะครับตัวอย่างที่ห้าครับหาผลบวกของ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสี่ นะครับบวกด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด นะครับ เริ่มบวกในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมครับ สามบวกเก้านะครับจะได้เป็นสิบสองนะครับใส่สองทดหนึ่งในหลักสิบใช่ไหมครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้แปดครับทดหนึ่งก็เป็นเก้าใช่ไหมครับ ต่อไปบวกต่อในหลักร้อยนะครับห้าบวกศูนย์ได้ห้าใช่ไหมครับ บวกต่อในหลักพันนะครับหนึ่งบวกห้าได้หกนะครับ จากนั้นนะครับบวกต่อในหลักหมื่นนะครับสี่บวกสามได้เจ็ดนะครับข้อนี้ก็เลยตอบ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ ข้อสังเกตนะครับเล็กๆน้อยๆที่นักเรียนควรจดจำไว้นะครับ พิจารณาครับตัวเลขนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับบวกด้วย สี่หมื่นสามพันห้าสิบแปด นะครับ ถ้าเราเขียนมาเป็นรูป bar model นะครับก็จะได้ดังภาพนะครับเป็น สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งบาร์ใช่ไหมครับตรงจุดนี้นะครับเรียนลองดู ตรงสีแดงที่ครูจุดใช่ไหมครับ กับ สี่หมื่นสามพันห้าสิบแปด ใช่ไหมครับตรงนี้นะครับบาร์นี้นะครับ ซึ่งเมื่อนำมารวมกันเขียนเป็นบาร์เดียวก็จะได้ตรงบรรทัดนี้ใช่ไหมครับนักเรียน ครับเช่นกันครับถ้าเกิดว่าเราแค่สลับตัวเลขนะครับ ในการบวกนะครับเอา สี่หมื่นสามพันห้าสิบแปด นะครับ มาบวกกับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับสลับตัวเลขนะครับ บวกกันนะครับ เขียนเป็น bar model นะครับ ก็จะได้ สี่หมื่นสามพันห้าสิบแปด ตรงนี้ใช่ไหมครับกับ สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะครับจุดนี้นะครับ เขียนเป็นบาร์เดียวครับก็เอามารวมกันนะครับจะได้ตรงนี้ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ขนาดของบาร์เท่ากันใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดว่าเราลองหาคำตอบดูนะครับก็จะได้คำตอบออกมาเป็น เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด เท่ากันครับ ซึ่งนักเรียนจะสังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดเป็นตัวเลขน้อยๆครับเช่นหนึ่งนะครับบวกสองนะครับ จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ครับนักเรียน สามใช่ไหมครับ แต่ถ้าเกิดครูเปลี่ยนเป็นสองบวก หนึ่ง ก็มีค่าเป็นเท่าไหร่เหมือนกันครับ สามเท่ากันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจำนวนสองจำนวนที่นำมาบวกกันนะครับสามารถสลับที่กันได้นะครับโดยที่ผลบวกยังคงเท่ากันนะครับสมบัติเช่นนี้นะครับจะเรียกว่าสมบัติการสลับที่ของการบวกครับ ครับให้นักเรียนดูนะครับตัวอย่างต่อไปนะครับจำนวนสองจำนวนมีค่าต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถ้าจำนวนที่น้อยกว่ามีค่า หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับจงหาข้อที่หนึ่งจำนวนที่มากกว่านะครับกับข้อที่สองนะครับหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนนะครับ เราจะนำมาเขียนเป็นบาร์โมเดลนะครับเพื่อให้การทำความเข้าใจของโจทย์ง่ายขึ้นนะครับ จำนวนที่น้อยกว่านะครับก็เขียนเป็นบาร์ของ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ ส่วนจำนวนที่มากกว่าเรายังไม่รู้ค่าของมันใช่ไหมครับ เราก็เขียนเป็นบาร์แต่เรารู้ว่า มันมีค่าต่างกันอยู่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อเราพิจารณานะครับส่วนที่หนึ่งคือจำนวนที่มากกว่านะครับ ก็จะเป็นบาร์สีฟ้าใช่ไหมครับ ส่วนถ้าเกิดเราจะหาคำตอบของผลบวกของจำนวนสองจำนวนนะครับก็ต้อง รู้บาร์สีฟ้าก่อนจำนวนที่มากกว่านะครับแล้วค่อยเอามาบวกกับจำนวนที่น้อยกว่าคือ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ใช่ไหมครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะหาจำนวนที่มากกว่าเราก็ต้องนำนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับบวกด้วย หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งจะมีค่าเท่ากับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ แสดงได้ดัง บนจอนะครับนักเรียน เช่นกันนะครับ พอเราจะหาคำตอบของผลบวกของจำนวนทั้งสองนะครับเราจึงต้องนำนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ซึ่งคือจำนวนที่น้อยกว่านะครับบวกเข้ากับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ซึ่งคือจำนวนที่มากกว่านะครับเมื่อนำมารวมกันนะครับจะได้ สี่หมื่น พอดีครับ ดังนั้นนะครับผลบวกของจำนวนสองจำนวนจึงเท่ากับ สี่หมื่น ครับ จากตรงนี้นะครับ สรุปได้ว่าการหาผลบวกของจำนวนสองจำนวนนะครับที่มีการทดนะครับ ให้นำจำนวนที่อยู่ในหลักเดียวกันมาบวกกันนะครับ ถ้าผลบวกในหลักใดเป็นจำนวนสองหลักให้ทดจำนวนที่ครบสิบไปยังหลักที่อยู่ติดกันทางซ้ายนะครับ จากตรงนี้นะครับอยากให้นักเรียนเปิดหนังสือนะครับในหน้าที่ สี่สิบเอ็ด นะครับแล้วลองฝึกทำโจทย์เองนะครับเป็นการบวกที่มีการทดนะครับในข้อที่ สี่ ข้อที่ ห้า และข้อที่ หก นะครับ และเช่นเคยครับในระหว่างที่นักเรียนได้ฝึกทำโจทย์นะครับขอให้หยุดสต็อปคลิปไว้ก่อนนะครับจากนั้นเมื่อนักเรียนนะครับทำโจทย์ในสามข้อนี้เสร็จแล้วนะครับให้มาสตาร์ทคลิปเพื่อดูเฉลยต่อไปครับ เป็นไงบ้างครับนักเรียนทำโจทย์ได้ไหมครับ ในข้อที่สี่ข้อที่ห้าข้อที่หกก็เป็นโจทย์ที่ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เรามาลองมาดูเฉลยกันนะครับว่านักเรียนทำถูกต้องหรือไม่ครับ ข้อที่สี่นะครับเป็น ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยสิบแปด ใช่ไหมครับบวกด้วย หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสี่ ครับ เริ่มต้นบวกในหลักหน่วยก่อนใช่ไหมครับ แปดบวกสี่นะครับได้สิบสองใส่สองทดหนึ่งใช่ไหมครับ ในหลักสิบนะครับหนึ่งบวกห้าได้หกทดหนึ่งเป็นเจ็ดใช่ไหมครับ หลักถัดไปนะครับหลักร้อยนะครับสี่บวกหกได้ สิบใช่ไหมครับใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ หลักพันนะครับเมื่อนำมารวมกันจะได้เป็น แปดใช่ไหมครับแล้วก็ในหลักหมื่นได้ห้าครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบสอง ครับ ข้อถัดมานะครับในข้อห้านะครับ หกหมื่นสามพันเก้าร้อยยี่สิบแปด นะครับบวกด้วย สองหมื่นสามพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับบวกในหลักหน่วยก่อนนะครับจะได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับแปดบวกสามได้สิบเอ็ดใส่หนึ่งทดหนึ่ง นะครับสองบวกเจ็ดนะครับได้เก้านะครับทดหนึ่งเป็นสิบใส่ศูนย์ทดหนึ่งนะครับ ในหลักร้อยนะครับเอาเก้ามาบวกห้านะครับ เป็นสิบสี่ทดหนึ่งก็เป็นสิบห้าใส่ห้าทดหนึ่งนะครับในหลักพันนะครับสามบวกสามได้หก หกทดหนึ่งนะครับก็เป็นเจ็ดนะครับในหลักหมื่นนะครับนำหกมาบวกสองก็เป็น แปดนะครับข้อนี้ก็เลยตอบ แปดหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเอ็ด นะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูในข้อหกนะครับ สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสิบสี่ นะครับบวกด้วย หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยแปดสิบเจ็ด นะครับ เริ่มบวกจากหลักหน่วยก่อนนะครับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับใส่หนึ่งทดหนึ่งนะครับในหลักสิบนะครับหนึ่งบวกแปดนะครับได้เก้า เก้าทดหนึ่งเป็นสิบนะครับใส่ศูนย์ทดหนึ่งครับ ในหลักร้อยนะครับสี่บวกแปดนะครับได้สิบสองนะครับทดหนึ่งก็เป็นสิบสามใส่สามนะครับทดหนึ่งนะครับ ในหลักพันนะครับสามบวกหกได้เก้านะครับทดอีกหนึ่งเป็นสิบใช่ไหมครับใส่ศูนย์ทดหนึ่ง นะ ในหลักหมื่นนะครับสองบวกหนึ่งได้สามนะครับทดอีกหนึ่งก็เป็นสี่นะครับข้อนี้ก็เลยตอบ สี่หมื่นสามร้อยเอ็ด ครับ เป็นไงครับนักเรียนไม่ยากเลยใช่ไหมครับนักเรียนจะเห็นว่านะครับการบวกนะครับ แบบที่มีการทดเนี่ยครับก็ใช้วิธีการหลักการนะครับเดียวกันกับการบวกที่ไม่มีการทดที่นักเรียนได้ทำไปในคลิปที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าคราวนี้นะครับถ้าเรานำตัวเลขมาบวกกันนะครับจากหลักหน่วยก่อนใช่ไหมครับ ต่อไปสู่หลักสิบหลักร้อยหลักพันและหลักหมื่นนะครับ ถ้า จำนวนที่เรารวมกันได้นะครับมีสองหลักนะครับเราจะใส่ตัวเลขในหลักหน่วยนะครับแล้วก็ทดตัวเลขในหลักสิบ ในหลักถัดไปใช่ไหมครับนักเรียน จากตรงนี้นะครับอยากให้เรียนนะครับลองไปฝึก ทำแบบฝึกหัดเองที่บ้านนะครับในหน้าที่สี่สิบสองนะครับ ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูหวังว่านะครับนักเรียนจะได้รับความรู้ความเข้าใจนะครับเกี่ยวกับการบวกที่มีการทดนะครับและสามารถนำความรู้เนี่ยเข้าไปเอาไปใช้นะครับในการฝึกทำแบบฝึกหัดเองที่บ้านได้นะครับแล้วก็สามารถเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับก็พบกันใหม่นะครับกับคลิปหน้าครับกับ อักษร on learn นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education